สวัสดีครับนิสิตครับผมจะมา เล่าให้ฟังนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดของการบ้านที่2นะซึ่ง ก็คาดหวังว่าพวกเราก็คงจะสนุกกับมันนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็น Data ที่เป็น Data ของจริงนะครับเป็น Data จำนวนผู้ติดเชื้อที่รายงาน อย่างเป็นทางการนะครับเป็นตัวเลขที่ทางศบคเป็นผู้รายงานแล้วก็ เรียกว่า มีการ provide ให้พวกเราใน data.go.th นะครับซึ่ง ผมจะพาพวกเราไปดูนะครับว่า ถ้าเกิดว่าเราใช้ความรู้ทางด้าน Python ในการเขียนโปรแกรมเนี่ยเราสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะครับแต่ว่าการบ้านครั้งที่2ของพวกเราในครั้งนี้เนี่ย ถ้าเราไปดูโค้ดทั้งหมดนะครับมันจะเป็นเรื่องที่โอ้โหตกอกตกใจแน่นอนนะครับตกใจแน่ๆนะครับคือ ผมก็เลยแนะนำแบบนี้นะครับโดยการผ่านการแนะนำโดยอาจารย์สมชายนะครับอาจารย์บอกว่า อย่าไปกังวลกับโค้ด เยอะๆนะครับก็ให้ซ่อน ไว้นะครับแต่ถ้านิสิตอยากจะดูโค้ดว่าเขียนอะไรไว้ก็สามารถที่จะดูได้แบบนี้นะครับกดที่โชว์โค้ดนะครับ ก็จะเห็นว่านี่นะครับ จะเห็นว่ามีการดึงข้อมูลต่างๆมานะครับซึ่ง เป็นข้อมูลที่ผม process ไปแล้วรอบหนึ่งนะ อันนี้ก็สามารถที่จะซ่อนไว้ได้นะครับ คราวนี้ ข้อมูลที่เรามาหยิบมาดูอันเนี้ยนะครับเป็นข้อมูลที่ เริ่มต้นตั้งแต่ เรียกว่าระลอกล่าสุดนะในวันที่1เมษายนนะครับซึ่ง ในตัวเลขของศบคเองก็มีหลายตัวนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นข้อมูลดิบที่เปิดเผยอยู่ใน data.go.th นะครับผมกรองเอาเฉพาะ ที่ไม่ใช่มาจากต่างประเทศแล้วก็ไม่ได้อยู่ในเรือนจำนะครับเอาเป็นว่าเป็นการติดเชื้อกระจายกันทั่วไปในประเทศนี่แหละนะครับ ข้อมูลเนี่ยมีถึงวันที่ทำโจทย์เสร็จนะครับก็คือวันที่16สิงหาคม นะก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะอ่าน ข้อมูลนะครับแล้วก็ process แล้วก็ plot ออกมาเป็นกราฟง่ายๆแบบนี้นะครับด้วยคำสั่งแบบ สั้นๆนะเรา ทุกครั้งนะครับที่เราจะเริ่มทำงานนะก็แล้วแต่ว่าเราจะทำอย่างไรนะครับแต่ว่า ทุกครั้งที่เราเริ่มทำงานเราก็สามารถที่จะ เข้าไปยังลิงก์ที่กำหนดนะครับเสร็จแล้ว ผมแนะนำว่าให้ save copy นะครับ in drive นะเพื่อที่จะ save ไอ้เจ้า ipynb นะครับก็คือไอ้เจ้า IPython Notebook เนี่ยไว้ในเครื่องไว้ใน drive ของตัวเอง นะครับจะได้ไม่ คือถ้าเกิดเราทำก็สามารถทำได้นะ แต่ว่าสุดท้ายอ่ะมันจะไม่สามารถเอาไป save ได้นะครับ เพราะนั้นก็ save ไว้เป็นของตัวเองนะครับ ก็ save ไว้ว่าเป็นอย่างเช่น สุกรีนะครับ ผมก็ save ไว้ในเป็นชื่อของผมนะครับ เป็นสุกรี HW2 นะครับ expression นะครับ เป็นเรื่อง expression นะหน้าที่ ของเราเนี่ยนะครับในการบ้านครั้งที่2เนี่ยมีสั้นๆเลยครับ แก้สมการนี้ นะครับ ขอโทษนะครับไม่อาจจะไม่เชิงแก้สมการสักทีเดียวนะครับ คือกำหนดสมการขึ้นมานะครับ เขียนสมการให้ถูกต้อง นะ ทีนี้ เราต้องมานั่งอธิบายกันนิดหนึ่งว่าข้อมูลนี้นะครับ มันเป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลเรียกว่าเป็น confirmed cases นะครับที่รายงานกันในประเทศไทยนะ เพราะฉะนั้น เราสังเกตได้ว่าอันนี้นะครับเป็นข้อมูลที่เราพลอตออกมาแล้วก็มีเส้นสีแดงๆเนี่ยนะครับเป็นเส้นเรียกว่า moving average นะครับ 7 วัน ก็จะเห็นว่าค่อนข้าง smooth กว่า แล้วก็จะมีไอ้เส้นเป็นบาร์เป็นแท่งอันนี้นะครับ ก็คือเป็นข้อมูลจริงนะ ทีนี้ ถ้าเราเกิดอยากจะรู้ว่าในอนาคตอีกสัก 7 วันข้างหน้าเนี่ยนะครับ เราจะมีจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยเป็นแนวโน้ม เพราะว่าเราจะเห็นว่านี่มันคือเป็นแนวโน้มนะครับ ทีนี้แนวโน้มเส้นต่างๆ เหล่านี้มันมีความสวยงามของคณิตศาสตร์อยู่ คือมันมีความต้องเรียกว่าเราสามารถที่จะ เลือกสมการบางสมการมา map นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมบอกว่าผมมองไว้ว่า 7 วันนะ 7 วันสุดท้ายเนี่ยนะครับ หรือว่าบางคนบอกว่าโอ้อาจารย์เนี่ยผมเห็นว่าประมาณสัก 1 2 3 4 5 5 แท่งสุดท้ายเนี่ยเริ่มเห็นแนวโน้มที่ลง มันลงมาครับอาจารย์เป็นเส้นตรง นะครับ ผมอยากจะประมาณข้อเรียกว่าประมาณอีก 7 วันข้างหน้าด้วยข้อมูล 5 วันเนี้ยนะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ ด้วยสมการเส้นตรง นะ ก็ นี่เลยครับนะครับ เราสามารถที่จะสมมตินะครับ เราเลือกใช้สมการเส้นตรง สมการเส้นตรงก็คือ y เท่ากับ ax บวก b นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีพารามิเตอร์นะครับ หรือว่าเป็น coefficient อยู่ 2 ตัวก็คือเป็น a กับ b นะ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของนิสิตก็คือไปแก้ฟังก์ชันนี้นะครับ ให้ตรงนี้ไม่ห้ามแก้นะ ตัว x นี่ห้ามแก้นะครับ ไปแก้เฉพาะ พารามิเตอร์ อันนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราในสมการของเรามีแค่ ax บวก b ก็คือมันจะมี coefficient ที่เราต้องไปหาค่าอยู่ 2 ตัวคือ a กับ b ใช่ไหมนะครับ เราก็ใส่เข้าไปแค่ a กับ b นะ แล้วก็นิสิตก็บอกเลยครับว่าค่า y เนี้ยนะครับคำนวณจาก expression นี้นิพจน์นี้นะครับก็คือ a คูณ x บวก b ซึ่งเป็นสมการเส้นตรงใช่ไหมนะครับ ก็หลังจากนั้นนิสิตก็ return ค่า y ออกมานะครับ เพราะนั้น ฟังก์ชันที่นิสิตจะต้องทำนะครับ ก็คือฟังก์ชันนี้ฟังก์ชันเดียวเลยนะครับ คือสามารถเอา เรียกว่าเอา เอาความคิดของนิสิตมา express นะครับมาเขียนเป็นสมการนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราบอกว่า เราสนใจ 5 วันแล้วใช้สมการเส้นตรง นะครับ นิสิตใส่ชื่อตัวเองเข้าไปนิดหนึ่งเพื่อที่ว่าในตอนสุดท้ายมันจะ display graph ออกมานะครับ เวลาทำงานนะครับเวลา run จะเห็นว่ามีปุ่ม run ตรงนี้นะครับก็คือ ปุ่มแรกปุ่มนี้มัน run เพื่อดึงข้อมูลออกมานะครับดึงข้อมูลที่ผมแปะไว้ให้ใน Google Drive ที่แชร์ไว้ให้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจมันมากนะครับ ก็จะได้กราฟเส้นนี้ออกมานะหรือถ้านิสิตไม่มั่นใจนิสิตสามารถลบ นะครับลบ output ก่อนแล้วก็ run นะครับถ้าเกิดว่า run ได้ถูกต้องเนี่ยมันก็จะแสดง ผลลัพธ์ออกมานะครับเป็นกราฟที่ถูกต้องนะ ก็เป็นข้อมูลอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ static นะครับก็คือ ถึงล่าสุดก็คือวันที่ 16 สิงหาคม จากนั้นนะครับอันนี้ผม plot อีก เรียกว่า plot ด้วยอีก library หนึ่งนะครับชื่อ plotly นะซึ่งมัน plot ได้สวยทีเดียวนะครับนิสิตก็สามารถที่จะลบ output ก่อนนะครับแล้วก็ลอง run ดูว่าถูกหรือไม่ถูกนะครับ ก็จะได้ข้อมูลแบบนี้นะครับอันนี้ผม plot มี 2 ข้อมูลก็คือเป็นข้อมูลจริงกับ moving average 7 วันนะครับเส้นด้วยเส้นประนะโค้ดก็จะยาวเหยียดแล้วก็ดูน่ากลัวนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ยากมากเอาไว้ ถ้าสนใจก็สามารถที่จะศึกษาด้วยตนเองได้นะครับภายหลังนะเนาะ ก็ผมก็ไฮไว้แบบนี้นะครับเสร็จแล้วนิสิตก็คิดว่าเอาละ ในตัวนิสิตเองนิสิตจะใช้สมการนี้นะครับสมการเส้นตรงก็ใส่ a กับ b เข้าไปเพราะว่าสมการของเราคือ a คูณ x บวก b นะครับ return y ออกมา นิสิตอาจจะแก้ตรงนี้เป็น 7 วันก่อนนะครับก็ได้นะครับลองรันดูนะ แล้วก็ 2 อันแรก เรารันแล้วไม่ต้องไปยุ่งกับมันแล้วมี Data เรียบร้อยนะครับตรงนี้นิสิตเนี่ยสามารถใช้คำสั่งนี้นะครับก็คือ run time ตรงนี้นะครับแล้วก็ run after นะครับมันก็จะรันให้ทั้งหมดเลย นะครับ รันให้ทั้งหมด ตั้งแต่เซลล์ปัจจุบันจนกระทั่งถึงจบเซลล์เลยนะครับก็จะเห็นว่านี่คือแนวโน้มนะครับเส้นสีเทาเนี่ยคือแนวโน้ม นะที่เกิดขึ้นนะใน 7 วันข้างหน้าด้วยการประมาณค่าของนิสิตเอง นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราลองสังเกตดูนะถ้าเกิดว่าเราไปใช้ตัวเลขที่อาจจะไม่ได้เหมาะสมมากเช่นนะครับเราเห็นว่า 4 วันล่าสุดเนี่ยของ Data ชุดนี้นะครับมันมีแนวโน้มที่พุ่งลงมากๆเลยนะครับเราก็อาจจะลองดูว่าเอ๊ะเป็นเส้นตรงนะครับแต่ว่ากำหนดวันไว้แค่ 4 วัน นะครับก็ลองดูนะครับแล้วก็ run time นะครับ ก็ใช้ run after เหมือนเดิม ก็จะเห็นว่าโอ้นะครับแนวโน้ม 7 วันข้างหน้าของเราจะประมาณด้วยกราฟเส้นนี้นะซึ่งดูต่ำ กว่าที่คาดว่าจะเป็นเนาะนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้นิสิตลองปรับสมการนะเช่นนิสิตบอกว่าเป็นสมการพาราโบลาax กำลัง2บวก bx บวก c เอ๊ะแปลว่าถ้าเกิดว่าเป็น ax กำลัง2บวก bx บวก c นะครับผมจะขออนุญาตนะไม่แสดงโค้ดให้ดูนะครับเช่นนะครับเป็น ax กำลัง2นะครับโทษทีครับกำลัง2นะครับบวก bx บวก c นิสิตครับ coefficient ในนี้มีกี่ค่าครับ มี 3 ค่าใช่ไหมนะครับมี 3 ค่าเพราะฉะนั้นนิสิตก็จะต้องเป็นใส่พารามิเตอร์ตัว c เข้าไปที่นี่นะแล้วก็แก้สมการนี้ นะครับ แก้สมการนี้ให้เป็นไปตามต้องการนะครับ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือหน้าที่ของนิสิตนะครับในการแก้สมการตรงนี้นะครับแล้วก็แก้ ตัวคำว่า days นะว่าจะใช้กี่วันนะครับ มีข้อบังคับนิดหนึ่งว่าในเมื่อผมทำสมการเส้นตรงอย่างง่ายให้ดูแล้วผมเลือกข้อง่ายให้ทำแล้ว ขอให้นิสิต ใช้สมการ อื่นๆนะครับที่นิสิตคิดว่ามันน่าจะดีนะสำหรับการประมาณ นะครับก็รายละเอียดอื่นๆนะครับสามารถติดตามได้ใน My Course View นะครับแต่ว่าย้ำอีกทีนิสิตต้อง Copy นะครับ ข้อมูลในเซลล์นี้นะแล้วก็ไปเก็บเป็นไฟล์นะครับในรูปแบบ HW2 ขีดแล้วก็เลขประจำตัว .py แล้วก็เอา ข้อมูลตรงนี้ใส่เข้าไปแล้วก็เซฟส่งมาใน My Course View นะครับอันนี้คือ รายละเอียดของการบ้านนะ ก็หวังว่านิสิตคงเข้าใจมากขึ้นนะครับ ผมก็ขอให้นิสิตสนุกกับการบ้านข้อ 2 นี้นะครับ